เฮ้มันมีปอมเนี่ย ขึ้ค่อยๆดีดีดค่อยๆขาค่อยๆ<า>ค,ค่อยๆลงมาค่อยๆขาค่อยๆค่อยๆล่อยเลยไยืนเถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว,วอุ๊ยระวังระวังพวกคุณเนีย่ยทำให้ผมใจอาจใจคว่มหมดเลยปลอดภัยดีนะครับ ลูกขอบใจมากนะที่ช่วยอะ่ะนายไม่น่าเสียงนี้เลยรู้ป่ะไม่ไรไหมโอ้ยฮึฮึลูกเป็นไรป่ะไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวผมว่าไปหาที่ร่มพักก่อนดีกว่าครับไปก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปด้านนู้นเลยนะมีที่พักอยู่ างนายอย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะเว้ยแค่ที่นายมาช่วยชีวิตเราเนี่ยเราก็เป็นหนี้บุญคุณนายมากพออยู่แล้วอะ่ะแล้วนี่นายจะให้เราใช้หนี้บุญคุณนายจนไม่หมดเลยหรือไงเราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยบิ๊กนายไม่ต้องใช้หนี้อะไร,รหรอกนายรอดมาก็ดีแล้วแล้วนายทำแบบนี้ทำไมวะฮะลิวเฮ้ยบิ๊ก เป็นอะไรมากไหมอ่ะพี่ปานครับถ้าอย่างนี้นี่ผมว่าออกเดินทางดีกว่าเดี๋ยวเราจะฆ่ากันแดนนาตาลีครับอ่ับไปอ็อ เป็นอะไรเ,เย็นเๆนะพี่คะขอ,อน้ำในกระเป๋าหนูได้ไหมคะใส่ดีไหมนะค่ะนี่น้ำก่อนเนห็นไหมนะมันก็เย็นมากแล้วนะเนี่ยริวก็ดูท่าไม่ไหวแล้วด้วย เราหาที่พักกันก่อนดีกว่าแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกตามหาของอนนะะคนนั้นต่อพี่แล้แดนกับนาตาลีแล้ฮะสองคนนั้นน่ะเขาก็คงพักอยู่ในป่าน,นี้เหมือนกันนะเพราะเราเดินทางกลางคืนไม่ไหวหรอกนันตรายพรุ่งนี้ค่อยหาก,ก็ต่อดีกว่า นี่เลยละกันนะบ้านนี่มันก็เวลามันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะคือหิวเหิยวเหรอแล้ว,ว,ลวหิวมองไงเดียว วาแล้วแต่ลูกทหารแล้วกันไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวลูกทหารจัดการเองนะมากับลูกทหารทั้งทีเนี่ยนะสบายไปร้อยแปดพันอย่างแน่เฮ้ยอะไรอ่ะนี่ไหนเล่นอะไรของงายเนี่ยเอาไปกีดกันก เราจะรีดูอะไรนี่นี่เฮ้ยงมากย้ยไงนีมันเก่งจริงว่ะเรารู้ทหารอยู่แล้วงานเย็นนี้จะทานอะไรดีเอาซูชิโอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่ต้องหรอกแค่เผาไอ้เฉยก็พอแล้วเอาอีกตัวไหมล่ะไม่เอาแล้วตัวนี้ก็พอมารับใจนี่มาม่เดินมาดิแล้วเล่นเล่นเล่นแล้ววะ ออโอ้ตัวใหญ่มากโอมาเอา้าเคล่นมาดิไปอยู่ในนะั้นทำไมเราเอา้าเร็วเร็วนี่ดีนะกะรีที่เราเนี่ยติดไปแช็กมาด้วย แล้นี่ก็ดีเหมือนกันที่ฉันนัดลงป่ากับนายฉันว่าแทนฉันติดกับอ่องนะ่ยฉันต้องมานั่งแทงป้ายมันกินแน่เลยอ่ะบอกแล้วมากับแดนเนี่ยนะไม่ผิดกว่า <c oughs> บาย <c oughs> ตัวเดียวอิ่มไหมล่ะอิอ <c oughs> ิม่มจ,จะได้สั่งพิซซา่าพิซซ่าลาปาชอนเลยเระวังไม่ระวังไม่ไว้ แต่นายไม่บอกเรา ผมยังอยู่ในป่าทั้งหลายคนยังไงผู้น้าต้องช่วยพวกแกออกมาให้ได้หมดนะครับอาจารย์ครับยังไงอ่ะผมก็ต้องช่วยเด็กๆออกมาแน่ครับเฮ้ยแล้วนี่จะกินจะนอนกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะาจงเงยน็นสิครับอาจารย์ตอนเน้ฝ่ายเราก็พยายามเต็มที่นะครับว่าแต่ผูดเด้เด็กๆนะครับเขาไม่เคยอยู่ในป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้มาก่อนเลยแต่พวกเขาก็มีเจ้าหน้าที่ฟานดูแลอยู่แล้ว คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจารย์อ่เนียผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ที่ห่วงนะก็คือแดนแอนตรีอ่ะเขาอยู่กันตามลำพังผมเข้าใจครับอาจารย์ผมว่าตอนนี้อาจารย์กับเด็กๆเ่พักกันก่อนเถอะนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยผมจะรีบมาแจ้งอาจารย์ชันทีเลยดีไหมครับครับเอ็ผมฝากด้วยนะครับได้ครับอาจารย์ผมฝากจริงนะครับครับครับผมพยายามเต็มที่เลยครับไม่ต้องห่วงครับป่ะโอจครับทำใจสบายเลยครับครับครับเชิญเลยครับ Được, không đưa được bà Ok uh, Lưu Dạ là online นี่นายเป็นไงบ้างก็สบายดีนี่เลยเนื่อยจริงเหอะวันนายนายเหนื่อยเฉยๆหรือว่านายเป็นอะไรกันแน่ให้กอดเราหรอ เราเป็นเพื่อนกันนี่เพื่อนไม่สบายฉันก็ต้องคอยดูแลก็คนที่ต้องดูแลนายตอนนี้เขาไม่อยู่นี่ออนถ้าเราทำอะไรให้เธอลำบากใจเราก็ขอโทษนะ ลำบากใจไม่นี่ตอนนี้เราก็สบายดีอ่ะสบายดีมากๆเลยด้วยก็ตอนนี้นะนดิ๊กเขาก็คอยดูแลเราอยู่ตลอดอ่ะก็ดีเร็วฉันไม่มีทางเข้าใจนายหรอกนะ นายนึกจะดีก็ดีนึกจะเฉยเฉยก็เฉยๆยนึกจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนที่นายใจยังไงกันแน่ที่จริงอะนะเราไม่ควรเกี่ยวข้องกันเลยด้วยแล้วนายนะก็ไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำะ อิ่มไหมอืมอิ่มอยากกินของหวานอีกไหมคะนายมีฉันกินอีกแล้วเหรอจะม,มีได้ไงเราอยู่ในปลาพูดไปงั้นแหละนี่มีปลาตัวเดียวนี่ก็กว่าจะหามาได้ก็แทบตายเหมือนกันนะเนี่ยแฮ่แดนอืม,อม นายว่าพรุ่งนี้เราจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมอ่ะเธอเชื่อใจเราปหล่ะก็เชื่อนะแต่ถ้าเรื่องนำทางอ่ะแต่ก็ต้องขอบใจนะนายอะหาปลาเก่งจะตาย หาไม่ได้เธนั่งตัวกบเ,เลยเลยเกียนอิ่มเลยเ็ยงดีนะมีเรื่องดีกับเขาบ้างและเรานะเออแต่เธอไม่ต้องกลัวเธอได้นอนโรงแรมหรูๆที่เนี่ยได้แค่คืนเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ยเราจะพาเธอออกไปให้ได้เธอคอยดูนะพาฉันออกไปใช่ เราสรุปใครจะนำใครกันแนะ่เราเองเราลูกทหารอยู่แล้วเรื่องหลงทางไม่มีเห็นลูกทหารแต่วันนี้ไงหลงหลายรอบแล้วไงตะลีเป็นคนลงแมนติหรือปเปล่าทำไมเดี๋ยวเราเป็นลูกทหารอย่างนี้เนี่นะเราชอบดูดาวแล้วในป่านเนี่ย ดาเยอะมากมันดูสิเยอะมากเพราะฟ้ามันโปร่งไม่มีตึกสูงสงเหมือนในกรุงเทพ บิ๊ก <Big. S 2> เราขออะไรหน่อยอย่างเดียเอาสิดูแลอ้อนดีดนะนายพูดอะไรของนายวะก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ ไม่เข้าใจจริงๆเลยหรือว่าแดกคิตตี้มีดีกว่าอ้อนตรงไหนคิตตี้เขาไม่ได้ดีไปกว่าอ้อนหรอกก็ทำไมนายถึงทำให้อ้อนเสียใจอยู่แบบนี้อะช่างเถอ มันเรื่องส่วนตัวของนายะเราเองก็ไม่เคยอยากายุ่งเท่าไหร่เดือนเ้ดมีอะไรอะ่ะฝากอ้อนด้วยนะ เดี๋ยวนะครับเออาจารย์ครับพ่อของริวโทรมาครับครับผมสวัสดีครับอาจารย์เหรอครับคือคือผมเป็นพ่อของเขาเองนะครับอาจารย์ช่วยตามริวให้หน่อยได้ไหมครับผมต้องการพูดกับเขาครับเอคือริวตอนนี้ริวไม่ได้อยู่แถวนี้ครับริวไม่อยู่นหรอครับแล้วเขาไปไหนครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยตามข้อให้ผมทีได้ไหมครับผมมีเรื่องสําคัญที่ต้องพูดกับข้อให้ได้ครับเออคือริวเขาอยู่ในป่านะครับว่าไงนะครับติดอยู่ในป่าคุณพ่อใจเงย็นๆนะครับริวเขาออกไปตามหาเพื่อนนะครับแต่ว่าคุณพ่อไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เพื่อนๆอ,อยู่ด้วยอีกหลายคนนะครับอ,อาจารย์ครับ อ,อาจารย์ฟังผมให้ดีนะครับอาจารย์ต้องตามตัวเขากลับมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับคุณริวตอนนี้เขาป่วยมากเลยครับแล้วเขาก็ลืมยาไปด้วยครับอะไรนะครับรือเขไม่สบายเลยครับผมเห็นก็จะมีอาการอะไรผิดปกตินฮะไม่ไม่ทราบว่าริวเขาเป็นอะไรครับคุณพ่อ นาตาลีอะไรเราถามอะไรเธออย่างนึงสิเอาสิทำไมเธอถึงชอบอาจารย์บัวดนเนี่ย,ยก็คือเราเนี่ยนะกำพาพ่อแต่อเ,อเด็กพ่อเราเสียงแต่เราอายุไม่กี่ขวบเองมั้งแล้วก็เราก็อยู่กับแม่มาตลอดแล้ว แม่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่ก็เลยเหมือนขาดขาด,ขาดอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วที่เราชอบอาจารย์พัวดนเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าอ,อ,อาจารย์เนี่ยนะเขาดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นนักกีฬาดูเชื่อถือได้แล้วก็ดูแบบน่าจะดูแลแล้วก็ปกป้องเราได้อะไรเงี้ย มัง้งแล้วนายถามทำไมอ่ะก็ถามถามดูอ่ะจะได้รู้ไว้จะรู้ไว้ทำไมก็จะได้ทำตัวถูก นอนนอนนอนดีกว่าคุณนี้จะได้มีแรงเดินทางต่อไปนะแล้วไม่คิดมีแฟนรุ่นเดียวกันบ้างเหร นี่ยาเรารู้ไหมว่าเราติดตัวมาด้วยอ่ะยังไงนายก็กินกันไปก่อนแล้วกันนะขอบใจนะอ้อนไม่เป็นไรนี่ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ลิวเดี๋ยวเราไปนอนกันนะ เารู้นะว่าเราทำให้อ้อนเสียใจอะ่ะเราขอโทษเสียใจขอโทษนายพูดได้แค่นี้เองอเหรอเราไม่รู้จะพูดยังไงอะ่ะนายพูดควมจริงสิ จำได้ไหมร็วนายเคยสัญญากับเราอะว่านายจะไม่โกหกเราว่าเราสองคนจะไม่มีความลับต่อกันน่ะนายจำได้หรือเปล่าจำได้จำได้แต่นายก็ผิดสัญญา มานายกโกหกเรามาตลอดเลยสิเรื่องของเราไม่มีความหมายกับนายเลยใช่ไหมอะมีสิมีความหมายมากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ อนจะรู้เองสักวันเน้ะทำไมเรารู้วันนี้ไม่ได้อ่ะนายมีอะไรปิดบังเราใช่ไหมลิว